ตอกกันใหญ่เลยตอกหินกันใหญ่เลย <laughs> สุดยอด ครับตอนนี้เราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผมอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ มาดูบรรยากาศกันนะครับ เดินถ่ายคลิปมาหลายคลิปนะครับแล้วก็ เริ่มร้อนแล้วก็เลยมานั่งถ่ายกันตรงนี้นะครับนี่มีคนมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ มีพระภิกษุสงฆ์มาด้วยนะครับ เมื่อวานเรามาตอนเย็นก็เจอ พระภิกษุจากเมียนมานะครับประเทศเมียนมามาอันนี้ก็ น่าจะเป็นภิกษุสงฆ์จาก บ้านเราเองนี่นะครับ ปราสาทหินก็สร้างกันเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ดีครับ <laughs> ถึงเมื่อวานครับ ครับ มีคนมาชมปราสาทหินกันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ หลังตรงนู้นก็เป็นปราสาทหิน หลวงปู่หินนะครับก็จะมีปราสาทอยู่ สี่ห้า ปรางนะครับ หลายปราสาทเลย และจุดนี้ก็ เป็น ร้านกาแฟของทางวัดนะครับภูม่านฟ้า ไอ้น้องนิวตันก็ไป ซื้อ ซื้อน้ำกันนะครับไม่แน่ใจซื้อน้ำอะไรบ้าง แล้วก็ปราสาทหินที่เราเดินชมกันครับก็แกะสลักกันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพาชมกันอีกสักนิดหนึ่งฮะ มีไหมนิวตัน มีไหม มีน้ำอะไร ชาเย็น คนเริ่มมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่ง หวยออกพอดีเนาะ นี่วันที่สิบสองนะครับก็ สิบสองกุมภา เป็นวัน เกิด ของหลวงพ่อแดงนะครับ อายุหกสิบเอ็ด แดดไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนนะวันนี้ นี่ก็เป็นระฆังสวรรค์นะครับ มาดูบรรยากาศพามาดูบรรยากาศกัน มีเด็กเล็กมาด้วยเด็กน้อย
บอสอย่าขึ้นไป เราไม่ให้ขึ้น เราไม่ให้ขึ้นลงมา
นี่ก็เป็นระเบียงคดเข้ามหาปราสาทนะครับ มหาปราสาทใหญ่ๆเลยนะจะอยู่ตรงนี้ข้างบนนี้ ซุ้มประตูพระเกศาธาตุนะฮะ ที่ระฆังสวรรค์กันนะก็มีคน มาเที่ยวกัน เดี๋ยวสักพักเราก็เดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวถ่ายอีกคลิปหนึ่ง จุดนี้ก็เป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ
แล้วมาถ่ายรูปของให้ดูออกคู่หน่อยสักรูปหนึ่งเอาให้พันหนึ่ง
จะสังเกตว่าตรงนี้เรามี บันไดขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นไปข้างบนเมื่อก่อนเป็นบันไดเหล็ก เป็นเล็กๆ เดือนที่แล้วมาเป็นบันไดเหล็กครับ ที่ผมถ่ายคลิปไป ฝั่งนู้นก็ เคน ยกบันไดขึ้นอีกนะครับ ทำบันไดกันขึ้นอีกแล้ว โอ้โห มีการพัฒนาขึ้น ท่านพระตอก โอ้ ยักษ์ตอกกันใหญ่เลย อืมครับ ตอกกันใหญ่เลย ตอกหินกันใหญ่เลย <laughs> สุดยอด ก็มาทำบุญมาเที่ยวชมกันได้นะครับ ปราสาทหินฝีมือคนไทยนะครับ อยู่ที่วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่ประเทศไทยนะครับ คนไทยทำปราสาทหินได้นะครับ ก็มาชมกันนะครับ ยุคปัจจุบันนี้เองไม่ต้องปราสาทหินเก่านะครับ นี่คือ แผ่นดินไทยนะครับที่ คนไทยมีฝีมือในการสร้างปราสาทหินนะครับ อยากให้มาชมนะครับ ปราสาทหินกันนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปดีๆแบบนี้ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ หลวงพ่อบอกว่าจะสร้างสามชั่วอายุคน สองร้อยปีเราก็จะช่วย โปรโมทวัดให้เต็มที่เลยนะครับ โอเค นะครับสำหรับผู้ที่ รับชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ผมจะพามาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาดู ทีมงาน พระคุณเจ้าแล้วก็ทีมงานช่างนะครับทำบันไดกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ